โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมนะครับบอร์นมัธ24 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 5 เกมล่าสุดบุกชนะอิปสวิชทาวน์มา 2-1 ครับอันโดนี่อีลาโอรากุนซือก็หมดสิทธิ์ใช้งานหลุยส์ซินิเทราที่เจ็บนะครับตัวหลักๆก็ประตูเกป้าเกมรับซาบันยี่นะครับตรงกลางในด้านคริสตี้ลุยส์คุกแนวรุกเนี่ยแม่ตัวเลือกเพียบนะครับซาเมนโยจัสตินไคลเวิร์ดทราเวเนียดังโกออตตาร่านัดที่แล้วลงมาสำรองก็ยิงได้กองหน้าเอวานิลสันนะครับในขณะที่เวสต์แฮม 18 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 7 เกมล่าสุดก็คืนฟอร์มนะครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟมา 2-1 คูเลโลเปเตกีหมดสิทธิ์ใช้งานเอเมอร์สันที่ติดโทษแบนนะครับมิคิวอันโตนิโอก็ยังเจ็บตัวหลักๆที่เหลือประตูฟาเบียนสกี้นะครับเกมรับก็แม็กซ์คิวมันตรงกลางนี่โทมัสซูเชกเอสันอัลวาเลสแนวรุกก็ตัวเลือกเพียบนะครับโมฮัมเหม็ดคูดูสลูคัสปาเกต้าคาร์ลอสโซแลซัมเมอร์วิลจารอดโบเว่นนะครับคือน่าจะเล่นแบบ false nine ไปครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเสมอกัน 1-1 ทั้งเหย้าและเยือนคู่นี้ก่อนเกมคือตามหน้าเสือเนี่ยเขามองบอลหมัดเป็นต่อนะครับแม่บอลหมัดเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มดีครับชนะมา 3 เกมติดแต่ว่าฤดูกาลนี้จริงๆเจอมาแล้วนัดหนึ่งด้วยในคาราบาวครับเป็นเวสต์แฮมชนะ 1-0 แน่นอนแต่ว่าแม้ว่าเวสต์แฮมอาจจะฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับแต่พี่เจนมองว่าถ้าดูคุณภาพตัวผู้เล่นไม่ได้เป็นรองบอลหมัดเลยครับยิ่งเกมแบบนี้เกมสวนกลับน่าจะสร้างความอันตรายกับบอลหมัดเยอะนะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อ 2 มุมวัดใจเวสต์แฮมทีมเยือนครับจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย